สวัสดีนะคะ พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ วันนี้คุณแม่จะพามาติดตามดูว่าเด็กๆจะพากันไปไหนนะคะ
ลูกจะไปทางนี้ นี้ไปอาบน้ำทางนี้ ไม่ต้องกลับบ้านทางนี้ แต่ว่าเสียงอะไร ไม่ใช่ละ เสียงรถ
เด็กๆมาให้กำลังใจพ่อควานนะคะ มีใครกันบ้างรายงานตัวหน่อย
พี่หรอ
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อ่า ชื่ออะไรกันบ้าง
ปูเป้
เจ้าบอกกาจะมอกา
ไดมอนด์
ชื่อเจ้าบอกา
อ่า
ชื่อเจ้าหมอ
เออใช่แหละ
ชื่อเจ้าหมอบอก
แข็งเว้ย ทางก็ยังตัดออกอยู่มันเน่าเนาะ
ปีโป้ปีโป้มาเย้วมาเย้วอ้าว ปีโป้จะพาแม่วาดกับน้องงามโชคพ่อเล่ไป อยู่ป่านะคะ
เออเนี่ย เติร์ดมาเนี่ยเนี่ย
สวัสดีค่ะ อ้าวพี่เวียดึงแม่วาดมาแล้ว
โอ้อ่ามือ
พาแม่วาดมากินใบกล้วยก่อน วันนี้น้องควานไม่อยู่นะคะ น้องควานไม่อยู่ก็ให้น้องเวียมาดูแม่วาสนา กับอาลานะคะ เอาไป
มามา
ว้าวนี่ไปไหน
เอามาไม่
ค่ะพบกับพวกเราใน
พบกับพวกเรา
ขึ้นย่อยขึ้นเลยนะย่อยขึ้นเลยนะเออ
พ่องานพ่อ
มอนมอนอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ไปเยอะขึ้นไปแล้วโอ้เดินนอนนี่ไงนี่ไงเอาเอาเอา
งานพ่อแล้วแม่
เอาปุ๊เป้ดิปุ๊เป้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊เป้ปุ๊เป้ถอดรองเท้าให้ลูก
ไม่ต้องถอด
เออไหว้ก่อนเอาไหว้ก่อนเออเอาเอาเอารองเท้าไปด้วยลูกเอารองเท้าไปด้วย เดี๋ยวเราเราไปป่านี่มันจะเหยียบน้ำเนาะอ่า เอาไดมอนด์ขึ้นยังไงไดมอนด์
อ่ะไดมอนด์
ขึ้น
ไดมอนด์ขึ้นขึ้นกับพี่เบียร์
แต่ว่าขึ้นงานโชคเหรอ ไม่ใช่ไหม
ขึ้นกับใคร
ขึ้นกับ
ป๊า
ขึ้นกับเป้อ้าวอยากขึ้นกับเป้
ด ของบ่คืออยากขี่สร้างง่าว่ะ
อยากขึ้นกับพี่เป้
ของบ่คืออยากขี่สร้างง่าว่ะ
เอ๊ะ
พี่เป้ขึ้นด้วยสวัสดีครับก่อน
เอาเขาอยากขี่สร้างงาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน มันไม่ถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา ทำไมอยากขี่ อยากอยากขี่กับพี่เป้หรืออยากขี่โอเล่
อีโอเล่
อยากขี่โอเล่
อืม <laughs> อยากขี่โอเล่
นี่นี่ครับทำไมถึงอยากขี่โอเล่ครับ
ไดมอนด์อยากขี่โอเล่นะคะ
แม่บอกอย่าเดินมานะโอเล่นะ
ชอบ โอ้โห คุณแม่
ฮะ
ไดมอนด์บอกชอบ
โอ้ชอบ
นี่ไงเขาบอกว่าชอบช้างงาไงนี่ไงนี่ไง้
โอ ชอบช้างงา
เออคือ เวลาเราขึ้น
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่
เราเราเราขึ้นแล้วเนี่ยมันมันมีความสง่าใช่ไหมมันยิ่งใหญ่
จัดหาให้แล้วนะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เรานั่งช้างงาตัวใหญ่มันยิ่งใหญ่เนาะอ่ะจัดเลยครับผมไป
เอ้ย
ตอนนี้เด็กๆก็พากันเดินทางแล้วนะคะกำลังเดินทางไปป่ากันนะคะ
โอ้ ยสีความคุณดับซื้อเลย มันก็เป็นสีวะ
วันนี้บรรยากาศดีนะคะไม่ร้อนอ้าวเจ้าตัวเล็กวิ่งมาแล้วงามโชคมาแล้ว วันนี้เรามีควานจิ๋วนะคะมีน้องไดมอนด์ น้องปูเป้นะคะแล้วก็พี่เวียนะคะวันนี้ เด็กๆจะพาช้างไปที่ไหนกันเนาะ
ผ่านแน่ละ เอ้าค่อยๆได้ลูก ย่างมาทัดได้ดิ
ไดมอนด์ ควานควานบังคับช้างเป็นยังไง ตื่นเต้นไหม
เดินเต้น
เออตื่นเต้นไดมอนด์บอกตื่นเต้น น้องอยากขี่ช้างงานะคะน้องบอกว่าชอบอยากขี่พ่อโอเล่ พ่อน้อยก็เลยจัดให้นะคะ
ผมมันก็มีอย่างนี้เหรอ
อ่า พี่เวียก็ดูแม่วาสนากับน้องงามโชคนะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะบรรยากาศดีไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นสบาย บ่มีแดดเลยมื้อนี้แหมดีเทวามันใช่ไหมงามโชค งามโชคบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีครับแม่
โอ้ยเนาะ
เอา ดูพี่เวียนอนแล้ว อ้าวเจอแล้วเจอบ่อโคลนแล้วบ่ อ่า แวะกินหญ้าข้างทางนะครับ สายปาดเนาะปาดหน้าปาดหลัง ดูนะคะ ดูนะคะ <laughs> ไม่ยอมให้พ่อเดินเร็วนะ ควานคนใหม่ของพ่อโอเล่นะคะ ควานคนใหม่ ตัวเล็กๆนะคะ ดูนั่น
จนเอียงทางนู้นละ ดูดิ สายตา พ่ออีกนะดูดิ นี่
ไม่ยอมให้พ่อไปนะคะ ดูเอา
นี่
เอา
ดูสินั่นมุดเอามุด มุดเอามุดเอา แวะแวะ
ควานคนใหม่ของพ่อโอเล่นะคะน้องไดมอนด์นะคะ
พ่อว่าจะแวะกิน พ่อหนีเลย
ข้ามมากันแล้ว ดูนะคะว่าควานจะพาช้างไปถึงที่พักได้ไหมคะ ควานจิ๋วของเรานะคะ อ่า เจ้าตัวเล็กมาแล้ว ตัวป่วน ตัวป่วน แวะข้างทางนะคะ ครอบครัวสายจุนะคะ แวะกินข้างทางจนกว่าจะถึงที่พักนะคะ ก็ได้ไปครึ่งท้องแล้ว <laughs> อ่า ควานไดมอนด์พามาถึงนี่จนได้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ น้องควาน ซึ่งน้องงามโชคก็เป็นสายปาดนะคะ ปาดซ้ายปาดขวา
ไปต่อลูกไปต่อ
อ้าว ไปกันครับ มากันเลย มาแล้วมาแล้วเจ้าตัวป่วนมาแล้ว ตัวป่วนนะคะนี่ ตัวป่วนประจำแก๊งนะคะ นี่
เฮีย
อืมพี่เวีย
เอ็งนั่งจีคุดหวานเลยเด้อ
อ่า
ไปไปไป ท่าน้ำท่าน้ำ
ไปที่ท่าน้ำกันเลย
ว้าว
เปลี่ยนไปรถเคย
ไดมอนด์เขาทำหน้าเขาน่ะ ไดมอนด์สนุกไหม
ไหมดู
นุกชอบไหม ชอบไหม
ชอบ
ชอบอยากขี่อีกไหม
ดีดีดี
โอ้ขี่อีกดิโอ้ขี่อีกดิเขาว่าขี่อีกดิงั้นให้มาเป็นควานพ่อเล่เอาไหม
เอาเอา
โอ้เอาไดมอนด์บอกว่าเอานะคะ
โอ้ต้องเขียนใบสมัครด้วยนะครับ
สงสัยสงสัยพ่อน้อยต้องต้องตกงานแน่ๆเลย
ไม่ต้องต้องเขียนใบสมัครด้วยนะครับ
โอ้พ่อบอกว่าต้องเขียนใบสมัครด้วยนะ
ครับต้องสอบสัมภาษณ์ด้วยครับ
อ่าสอบสัมภาษณ์ผ่านไหมเอ่ย
ครับเพราะว่า โอ้ โอ้ทำทุก
โอ้ <laughs> งามโชคแกล้งคุณพ่อนะคะนี่แกล้งเขาดีนัก
อู้
โดนแกล้งเลย
ตีลูกตีถือลูกตาเลยนี่
เออ <laughs> นั่นละอยากแกล้งเขาดีหลาย
โอ้ย มาทางนี้เลย
อยากแกล้งเขาดีหลาย
จับดีนะจับดีนะ จับดีนะ จับดีนะ
อ่าไดมอนด์จับดีๆควาน จะสอบผ่านหรือไม่ผ่านเอา เออน่ะ เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
และดูการโชคดี
ฝาก เอองามโชคกินเนาะเก่งมากเลยเอาจบคลิปให้คุณแม่หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
พี่เบียร์
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำร้อนอยู่ที่ดี